วักที่สิมลวัควนานาว่าด้วยมนทินลำดับที่หนึ่งเหมือนใบไม้เหลืองอพระพทภาสิทธ์ปันลุปลาโซวะดานิสิยมะปุริสาปิจะเตอุปัติตาอุโยคะมุเคปฏิทหสิปาเทยยัมปิจะเตะวิชติโซกโรโหิ ดีปะมะตะัตโนคิปังวายามะปันติโตภะวะนิทันตมะมโลอนังกะโนดิบังอริยะภูมิเมหิสิอุปนิตะวโะยวะดานิสิสัมปยาโตสิยมสะสันติกังวาโสปิจะเตนะทิอันตราปาเทยยัมปิจะเตนะวิชติ โซโกโรหิดีปะมัตตโนีิปังวายามะปันติโตภวะนิทันตมโลอนังคโนนาปุณะชาติชรังอุเปหิสิแปลความว่า,วาบัดนี้ท่านเป็นดุจใบไม้เหลืองหนึ่งเล็บคือชาราอันหนึ่งยมบุรุษหนึ่งเล็บความตายปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านดำรงอยู่ที่ปากทางแห่งความเสื่อมสเสบยียงของท่านก็ยังไม่มีท่านจงทําที่พึ่งแก่ตนจงรีบพยายามเป็นบัณฑิตหนุ่เล็บคนดีท่านกําจัดมนทินได้แล้วไม่มีกิเลสจากถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์บัดนี้ท่านเป็นผู้มีวัยอัญชาราน้อมเข้าไปแล้วเตรียมพร้อมเพื่อไปสู่สำนักของยมราชที่พักระหว่างทางของท่านยังไม่มี สบียนของท่านก็ยังไม่มีท่านจงทำที่พึ่งแก่ตนจงพยายามรีบเป็นบัณฑิตท่านคาจัดมนทินได้แล้วไม่มีกิเลสจากไม่เข้าถึงความเกิดและความแก่อีกอธิบายความพระศาสดาท,ทรงเปรียบความแก่ว่าเหมือนใบไม้เหลืองจวนหล่นความหล่นคือความตายสัตว์ผู้ตายแล้วย่อมเดินทางไปสู่ปรโลกคือโลกอื่นหรือโลกหน้า ในการเดินทางไปสู่โลกหน้านี้ควรมีสเบียงคือบุญกุศลเหมือนคนเดินทางไกลย่ยอมต้งย่อมต้องนำสเบียงมีเข้าสารเป็นต้นไปด้วยเพื่อช่วยให้ปลอดภัยจากความหิวในขณะเดินทางก็ทางไกลใดเล่าจะไกลเท่าสังสารวัตรจึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัตรที่จะต้องรวบรวมเสเบียงคือกุศลไว้มากๆคนเดินทางธรรมดา เมื่อขาดสเบียงย่อมลำบากฉันใดคนเดินทางในสังสารวัฏก็ฉันนั้นเมื่อขาดสเบียงคือบุญกุศลก็ย่อมลำบากอยู่ในพบต่างๆในกำนดนต่างๆเมื่อเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนที่ลำบากเมื่อเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ลำบากเพราะไม่มีสเบียงคือบุญกุศลเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอันธภาพในการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้ต้องแสวงหาสเบียงคือบุญกุศลเพิ่มอยู่เรื่อยถ้าไม่หาเพิ่ม ของเก่าจะหมดไปของใหม่ไม่เพิ่มขึ้นมีแต่ทางจ่ายไม่มีรายได้ของเก่าหมดไปของใหม่ไม่เพิ่มขึ้นความลำบากย่อมตกอยู่แก่ผู้เดินทางอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าจงรีบทำที่พึ่งแก่ตนรีบพยายามเป็นคนดีเสียด้วยเร็วถ้าเคยชั่วหรือกําลังชั่วก็รีบกลับตัวเสียไม่มีการสายสำหรับการกลับตัวตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ตราบนั้นยังกลับตัวได้เสมอเริ่มสั่งสมความดีวัลเล็กละน้อยนานวันเข้าย่อมจะพอกพูนมากขึ้นเองการร้อยร้อทีละน้อยทำให้หมดไปได้ชั้นใดการเพิ่มพูนทีละน้อยก็ทำให้เต็มได้ชั้นนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ควรประมาททั้งสองด้านคือทั้งด้านสิ้นไปและด้านเพิ่มพูนถ้าเบื่อในการเดินทางในสังสารวัตก็ทรงสอนให้เรีบกาจัดมลทินใจกล่าวคือกิเลสให้สิ้นไป เมื่อสิ้นมนทินใจแล้วทางแห่งสังสารวัตก็ขาดสะบั้นลงถึงปลายทางคือพระนิพพานอันบรมสุขกิเลสอันเป็นมนทินนั้นทรงแสดงไว้9ก้าอย่างคือความโกรธหนึ่งการลบหลคูคนท่านหนึ่งริษยาหนึ่งตรณีนหนึ่งมายาหนึ่งมักอวดหนึ่งพูดบทดหนึ่งมีความปรารถนาลามกหนึ่งเห็นผิดหนึ่ง มนทินเหล่านี้ทรงสอนให้กำจัดเสียเมื่อกำจัดได้แล้วจากถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์อริยภูมิอันเป็นทิพย์ในที่นี้ท่านหมายเอาสุทธาวาสอันเป็นภูมิของพระอนาคามีจะหมายอย่างสูงถึงภูมิของพระอรหันต์ก็ได้ึ่วเล็บอริยภูมิจากอธิบายในสองพระคาถาหลังต่อไปพระพุทธองค์ทรงเตือนว่าบัดนี้ท่านมีวัยอันชาราน้อมเข้าไปแล้ว คือถึงวัยชาราแล้วเตรียมพร้อมที่จะตายช่วงระหว่างพบนี้และภพหน้าไม่มีที่พักในระหว่างคือพอจุติจากพบนี้ก็เข้าถึงภพหน้าไม่มีที่พักในระหว่างทางเพราะฉะนั้นจะเตรียมอะไรก็ให้เตรียมเสียตั้งแต่อยู่ในพบนี้จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็รีบทําเสียตั้งแต่อยู่ในภพนี้เมื่อเตรียมพร้อมแล้วเมื่อความตายมาถึงเข้าก็จะได้ตายอย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเหมือนคนเตรียมไม่พร้อมภาษาไทยเราว่าตายอย่างนอนตาหลับข้อความในคาถาสุดท้ายซ้ำกับข้อความในคาถาที่สองจึงไม่ต้องอธิบายอีกต่างกันแต่ว่าในคาถาที่สองท่านว่าเมื่อกำจัดมนทินได้แล้วจกเข้าถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ส่วนในคาถาสุดท้ายว่าจากไม่ต้องเข้าถึงชาติและชราคือไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เรื่องนี้พระศัสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีทรงปรารบบุตรของนายโคคาดองเล็บคนฆ่าวัวมีเรื่องย่อดดังนี้เรื่องบุตรของนายโคคาดชายคนหนึ่งในเมืองสาวัตถีมีอาชีพทางฆ่าวัวขายมาเป็นเวลาถึงห้สห้าปีฆ่าโคแล้วแบ่งเนื้อไปกินเองบ้างขายบ้าง แม้พระศาสดาจะประทับอยู่ณที่ใกล้คือเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีนั่นเองเขาก็ไม่ได้เคยถวายข้าวต้มหรือข้าวสวยแม้ทัพพีเดียวนายโคคาดนี้เป็นคนติดเนื้อคือไม่มีเนื้อแล้วกินข้าวไม่ได้วันหนึ่งได้เนื้อมาองค์ไเปิดหลังจะขายแล้วองค์ไปิดส่งให้พัญญาปิ่งตนเองไปอาบน้ำที่ท่าน้ำขณะที่นายโคคาดกำลังอาบน้ำอยู่นั้น เพื่อนของเขามาที่เรือนถามพัญญาของโคคาดว่ามีเนื้อขายบ้างไหมพัญญาของโคคาดตอบว่าไม่มีสําหรับขายเลยมีอยู่ก้อนหนึ่งสําหรับสหายของท่านเขาอดเนื้อไม่ได้อย่าเอาไปเลยแต่เพื่อนของเขา,าอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนเล่าบอกว่าแขกมาที่บ้านไม่มีอะไรทําเลี่ยงเขาเมื่อพัญญาของโคคาดยืนยันอย่างเดิมเขาก็หยิบเนื้อไปเียเฉย ถือวิสาสะว่าเป็นเพื่อนกันพัญญาของโคคาดก็พูดอะไรไม่ออกถึงเวลาอาหารแม่บ้านยกสำรับมามีผักต้มถ้วยเดียวโคคาดเหลียวดูอาหารมือนั้นไม่มีเนื้อจึงถามไม่มีนายเนื้อไม่มีพัญญาตอบอ้าวก็ฉันให้ไว้ก่อนหนึ่งก่อนฉันไปอาบน้าไม่ใช่หรือพัญญาของเขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเขามาเอาไปเสียแล้ว โคคาดได้ฟังดังนั้นลุกขึ้นจับมีดได้ลงไปหลังเรือนณที่นั้นโคตัวหนึ่งยืนอยู่เขาล่วงเข้าไปในปากมันดึงลิ้นออกมาใช้มีดอันคมกริบตัดลิ้นแล้วเอามายนให้มีเอาไปปิ้งเลือดไหลออกจากปากโคไม่หยุดมันไหลโจกเหมือนน้ำไหลาจากท่อโคคาดรออยู่ครู่หนึ่งเมื่อเมียปิ้งลิ้นวัวโซก็ลงมือก,กินกินข้าวไปได้ไม่กี่คำ ดินของเขาก็หลุดลงมาในชามข้าวเลือดไหลโจกออกจากปากของเขาเขาลงคลานสี่ขาร้องเหมือนวัวเขาได้รับทุกเวทนาอันสมแก่กรรมทำกาละแล้วเกิดในอเวจีมหานรกมารดาแห่งบุตรของนายโคคาดพูดกับบุตรว่าลูกรักจงดูเถิดดูบิดาของเจ้าถ้าเจ้ายังอยู่ที่นี้ความทุกข์ดังนี้คงจักปกลงบนกระหม่อมของเจ้าเช่นเดียวกัน เจ้าจงหนีไปเสเถิดไม่ต้องโหมแม่บุตรชายกลัวต่อความทุกข์และความตายจึงหนีไปอยู่เมืองตัก,กศิลาเรียนศิลปะช่างทองคือทําทองให้เป็นรูปต่างๆองเล็บเปิดพวกช่างทองรูป,ปรพันธ์องเล็บปิดคราวหนึ่งอาจารย์ของเขามอบทองให้แล้วบอกให้ทําเครื่องประดับอย่างหนึ่งแล้วกลับบ้านเขาได้ทําอย่างดีจนอาจารย์กลับมาเห็นแล้วพอใจมากคิดว่า เด็กคนนี้ฝีมือทำทองดีมากคนฝีมือขนาดนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ลิ้นคีบได้ดังนี้แล้วโยกลูกสาวของตนคนหนึ่งให้เขาทั้งสองมีลูกมากเมื่อบุตรของเขาโตแล้วเรียนศิลปะจบแล้วก็เดินทางไปประกอบอาชีพตั้งหลักแหลงอยู่เมืองสาวัตถีเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยส่วนบิดาของพวกเขาไม่เคยทำบุญให้ทานอะไรแต่อยู่ที่เมืองตักกศิลานั่นเอง พวกลูกๆปรึกษากันว่าพ่อก็แก่แล้วไม่เคยทําบุญให้ทานต้องการจะทําบุญให้พ่อจึงไปรับมาจากนครตักกศิลาแล้วนิมนต์ภิกษุมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขมาเสวยและฉันที่บ้านของตนในเวลาพระพุทธเจ้าเสวยเสร็จเขาทูลพระองค์ว่าพัดนี้เป็นชีวพัดสําหรับปิดาของพวกข้าพระองค์ขอได้โปรดอนุโมทนาเถิด ชีวพัฒนั้นหมายถึงอาหารเพื่อผู้ยังมีชีวิตอยู่ตรงกันข้ามกับมะตะกะพัฒคืออาหารที่อุทิศให้ผู้ตายพระาศาสดาทรงอนุโมทนาตรัสเตือนบิดาของคนเหล่านั้นว่าท่านเป็นคนแก่แล้วมีสรีระง,ง่อมเหมือนใบไม้เหลืองสเสบียงทางคือกุศลสำหรับไปสู่ปรโลกของท่านยังไม่มีท่านจงทำที่พึ่งแก่ตนจงเป็นบัณฑิต จะเป็นพานเป็นต้นแล้วตรัสพระคาถาดังที่ยกไว้ในเบื้องต้นและอธิบายมาแล้วนั้นเมื่อจบเทศนาสองพระคาถาแรกอุบาสกได้ได้ดำรงอยู่ในโสดาปฏิพลวันรุ่งขึ้นพวกลูกๆได้ทูลอารัธนาพระศาสดาไปสวยอีกพระองค์ทรงอนุโมทนาด้วยสองพระคาถาหลังอุบาสกดํารงอยู่ในอนาคามิผล